อิมินา สการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ถือว่า ได้ถวายพร้อมกันได้ประเคนเหมือนกันนะครับแต่ในระหว่างที่ ท่านประธานประเคน ได้สายสิญจน์เนี่ยนะเดี๋ยวต้องกล่าวคำถวายก่อนนะฮะเดี๋ยวยังไม่ต้องประเคน พอ ประธานเจ้าภาพประเคนแล้วก็น้อมใจนะสาธุดังๆเลยนะ3 ครั้ง นะฮะให้ดังไปถึงสวรรค์16 ชั้นเลย เอาก่อนที่จะกล่าวคำบูชาก็ ตั้งนะโม3จบพร้อมๆกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อันนี้ว่าตามนะครับ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
พุทธรูปานิ
พุทธรูปานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาโต
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งพระพุทธเจ้าพระทันใจนี้
ซึ่งพระพุทธเจ้าพระทันใจนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งพระพุทธเจ้าทันใจนี้
ซึ่งพระพุทธเจ้าทันใจนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
สิ้นกาลและนานเทอ
สิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุอ นุโมทามิกุศลเกิดกับทุกๆท่านเลยนะครับ ก็เรียบร้อยต่อไปก็ขอเชิญท่านวอนครับ
วางได้เลยครับเอาฝั่งนู้นนะครับ พิธีสงฆ์ก็เป็นอันสมบูรณ์ เรียบร้อย คราวนี้ก็เป็นพิธีทาง เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิธีเปิดบุญบารมี ก่อนที่จะมีพิธีเปิดบุญบารมีนะครับอัญเชิญเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาประทานพรให้เรา ต้องมีของสวยของงามให้ท่านชมก่อน นะครับก็มีนางฟ้าจากจังหวัดชัยภูมิเป็นลูกๆหลานๆของพวกเรานี่แหละ ลำกันประจำเลยที่นู่นเพราะว่าชีวิตหลานๆลูกๆเขาประสบความสำเร็จ นะครับเขาไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์แต่เขามีใจ ในการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เทวดา นะครับชุดแรกของใครลูก ของน้องอูใช่ไหมครับ ส่งแผ่นหรือยัง นะครับ ส่งแผ่นเลย นะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเป็นธรรมบูชาสังฆบูชาและถวายแด่เทพเทวดาทั้งหลายนะครับขอบวงสรวง2ชุดด้วยชุดสวยๆนะครับ ถ้าเพลงพร้อมแล้วนะครับก็ขอเชิญเลยนะครับ เปิดได้เลยแล้วก็น้องอุ๊ ลำบนนี้เลยลำบนนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หมดแล้วครับ ยังครับเดี๋ยวเอาแผ่นทอง ครับ ถ้าเพลงพร้อมแล้วเชิญเลยครับเอาทางนี้ลูก เอาละ ขอเสียงตบมือต้อนรับลูกๆหลานๆดังๆเลยครับ
เมมเคาน์เตอร์หลายอันเลยเหรอ เมมต้องใช้หลายอันเลย
อ๋อ 3D 16 คลิปนี่ชั่วโมงกว่า
เคาน์เตอร์หลายอันเลย
พี่อย่าบังกล้องครับ
อย่าลุกขึ้นยืนบังกล้องเขา
เงินนี่1,920 คูณ 1,080 3D ด้วย
ก็หมื่นกว่าบาทนี่แหละ
นั่นแหละของใหม่ๆ 64,000นู่น
มันมีอีกตัวหนึ่งตัวหมื่นกว่าบาทแล้วอีกตัวเล็กตัวหนึ่ง
แยกอะไร
มันเป็นตัวแรกเลย ที่น้าก็ซื้อมา
โอ้สวยงามมากลูกอันนี้
บูชา อริยสงฆ์ ผู้ทำรงศาสนา
ถ้าใครตบมือดังๆแล้วจะมีโชคนะครับ
เดือน11เพ็ญเข้า แสงจันทร์สาดส่อง ทั่วลำคลองหนองน้ำโขงห่วงแม่ละเทือน นับว่าเป็นมือดี มือมันสัญญา องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธองค์เจ้า เพิ่นเสด็จจากยา แดนดาวดึงสา หลังโปรดพิธมารดา ของพุทธองค์เจ้า เมื่อเสด็จกลับเขา สู่ มนุษย์โลก เพื่อสิดับท โศก ให้แก่มวลมนุษย์ นับว่าเป็นปาริสุทธิ์ ที่คุณอันล้นฟ้า ขอให้เล่าธิดา หน้าที่ดาดา จุดประทีปชัชวาล พร้อมจุดบั้งไฟขึ้น บูชาพุทธองค์ แค่น้อย
เป็นการไล่ลำขององค์นาคีนะครับ การไล่ลำของพญานาค ซึ่งชดช้อยเปรียบเสมือนพญานาคกำลัง เล่นน้ำหรือว่าว่ายน้ำอยู่ใน แม่น้ำใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญประทานทรัพย์ให้เราด้วยนะครับ
องค์ใหญ่ๆ
ดูซิจะรับก็ไม่รับ อย่าให้ยายเก้อนะเดี๋ยวไม่ให้นะ เอารับเลยโลกพญานาค สวยจริงๆ นั่นแหละเป็นทุนการศึกษาให้กับหลานๆลูกๆของเรานะครับ แล้วก็เป็นการต่อทรัพย์กับพญานาคโดยตรงด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่เก็บตรงนี้เลยครับ ทรัพย์พญานาคเก็บเลยครับเดี๋ยวเวลาเปิดบุญบารมีเสร็จแล้ว คนจะแยกกันแย่งคือหมายถึงว่าผลไม้ นะครับ มานี่โลก มารับรางวัลต่อ เก็บเลยครับ เก็บทรัพย์นี่เลยเอาไปให้เจ้าภาพ เจ้าหน้าที่อยู่ไหนครับ ช่วยเก็บลิ้นพญานาคด้วย ดึงเลยครับ ต่อตรงนู้นเลยครับเอาตรงนู้นมีแบงค์พันแบงค์ม่วงๆเยอะทรัพย์จะได้ไปเกิด อนุโมทนาบุญครับ ให้คืนกลับไปเป็นสิบสิบเป็นล้านล้านเท่านะคุณพี่นะครับ